รวยด้วยเหรียญสวัสดีครับ เอ่อตอนนี้มาอัปเดตเหรียญห้าบาทที่แลกมาเมื่อวาน หนึ่ง หนึ่งพันนะฮะ ก็แยกตามได้ <coughs> ตามปีพศได้อย่างนี้นะที่ขึ้นด้วยเลข ปี ที่ขึ้นด้วยเลขสามเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด ได้สิบเหรียญนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะอย่างเช่นปีสามแปด สามแปด ในปีสามเก้า ในปีสามเจ็ด ที่ขึ้น ด้วยเลขสามเนี่ย รวมสิบเหรียญเราให้ เพิ่ม เหรียญละหนึ่งบาทนะครับก็รวมเป็น สิบบาทนะมูลค่าเพิ่มขึ้นมา ที่ขึ้นด้วย เลขสี่นะจนถึงปีห้าสิบ รวมทั้งหมดจะเป็น สามสิบสามเหรียญนะอย่างเช่นปีสี่สอง ปีสี่สอง ปีสี่ห้า ยังดีที่ไม่ใช่ปีสี่หกถ้าปีสี่หกคงใจเต้น <laughs> ครับ ปีสี่เจ็ดนะครับ รวมทั้งหมด สามสิบสามเหรียญนะฮะ เราจะให้เพิ่ม อีกเหรียญละห้าสิบตังค์นะรวมเป็น สิบหกบาทห้าสิบ รวมทั้งหมด ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ นะฮะก็จาก หนึ่งพัน นะครับ ก็แค่เสียเวลาคัดนะครับ ใครมีก็สะสมไว้ให้ได้สัก ร้อยสองร้อยเหรียญนะฮะแล้วก็ค่อยส่งมาให้มาขายให้เรานะครับเรารับซื้อ วันนี้เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว คัดเหรียญบาทกับเหรียญสองบาทต่อขอบคุณครับสวัสดีครับ